พระวันตุเตพระวันตุเมด้วยในวันนี้คณะไม้เอกนาคา 29 และคณะลูกเพจทุกท่าน ได้น้อมจิตศรัทธาบวงสรวงสักการะบูชาต่อองค์พ่อปู่นิลกาฬนาคราชองค์แม่ย่ากัญญาวดีเทวีนาคี แห่งวัดถ้ำคีรีธรรมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั่วพิภพสิ่งหนึ่งประการใดที่นอบน้อมจัดนำทำถวายในกาลครั้งนี้ ไม่ว่าขาดไปบ้างเกินไปบ้างครบบ้างไม่ครบบ้างถูกพระทัยบ้าง ไม่ถูกพระทัยบ้าง สิ่งหนึ่งประการใดที่คณะไม้เอกนาคา 29 และลูกเพจทุกท่าน ได้ผิดพลาดด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ขอครูบาอาจารย์เทพปริยดาเจ้าทุกพระองค์ทุกหมู่เราทุกชนชั้นโปรดอย่าสร้างซึ่งเมตตาอโหสิกรรมให้แก่คณะไม้เอกนาคา 29 และลูกเพจทุกคนทุกท่านที่มาร่วมในพิธีวันนี้ ได้โปรดรับซึ่งพานครูถึงได้นอบน้อมถวายขึ้นเหนือเสียงเกศาขอองค์พระเจ้าปู่นิลกาฬนาคราชองค์แม่ย่ากัญญาวดีเทวีนาคินีแห่งวัดถ้ำคีรีธรรมโปรดรับพานครูของคณะไม้เอกนาคา 29 และคณะลูกเพจทุกคนทุกท่านที่ร่วมในพิธีการวันนี้ เมื่อรับเร็วโปรดเป็นสักขีพยาน ประทานพรย้อนกลับคืนให้ไม้เอกนาคา 29 พร้อมทั้งคณะลูกเพจทุกท่านทุกคนที่มาร่วมในวันนี้เจริญมั่งเจริญมีเจริญศรีเจริญชนเจริญโชคเจริญชัยนิราชทุกนิราชโศกนิราชโลกนิราชภัยประสงค์สิ่งใดโชคลาภวาสนาสิ่งใดที่ได้กระทำแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอให้รวมเป็นหน่อเนื้อประทานพรคืนย้อนกลับให้แก่คณะไม้เอกนาคา 29 และคณะลูกเพจทุกคนทุกท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าทวีคูณนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ จะ อิจิตังรัตนัตยังเอตัสสะ อานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายะจงวินาศสันติสัพพะโสถีพระวันตุเตพระวันตุเม วันทิตวาอาจาริยังประทังเมสการิยังสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาศสันติสิริเทพาอัญญาวิโยธิยายังมเหสุรังปัทวสัง วิสุทธิเทเวสัตสัมปิมรสังเทมันตุมราสิทธิโอมเทสันติรัตนังโลเกวันทิตวาปการนังสัพพุทธเยยะยะถาพรังตีติพุทธังวันธนานังอินทริยังอาหังชนามิ ธัมมังวันธนานังเทวตานังอาหังชนามิสังฆังวันธนานังยะมะนังอาหังชนามิอัคคีพาหูปุพังสการะวันธนานังอาหังปิตังชานามิ พุทธังอนัตตังธัมมังจักรวรารังสังฆังนิพพานะตังองการะ ติทุนาทังอุปันนานังพระมาสหบดีนามังอธิกเปสุอาคโต ปัจจทมุตตมังทิตวานะโมพุทธายะ วันธนานังตีติ ครับเดี๋ยวก็ทุกท่านนะครับก็รับธูปนะครับ จากเจ้าพนักงานนะครับแล้วก็อธิษฐานบอกกล่าวด้วยตัวของเราแล้วก็นำปักไม่ว่าจะใบสีหรือเครื่องสักการะสังเวยนะครับตรงใดก็ได้นะครับตรงใดก็ได้ทุกท่านเลยนะครับเรา มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับโดยคณะไม้เอกนาคา29นะครับหัวเรือใหญ่ในการ บวงสรวงบูชาฤกษ์ถวายต่อองค์ปู่นิลกาฬเงินล้านแม่ย่ากัญญาวดีเทวีนาคีเงินล้านในครั้งนี้นะครับ ครับอธิษฐานได้เลยนะครับพุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลนะครับและครอบครัว ขอตั้งจิตอธิษฐาน ต่อองค์ปู่นิลกาฬนาคราชเงินล้าน องค์แม่ย่ากัญญาวดีเทวีนาคีเงินล้าน วันนี้ ตัวข้าพเจ้า พร้อมทีมงาน ไม้เอกนาคา29ได้ตั้งใจ กระทำพีเครื่องบวงสรวง ถวายต่อองค์ปู่นิลกาฬนาคราชเงินล้าน ถวายต่อองค์แม่ย่ากัญญาวดีเทวีนาคีเงินล้าน และทุกสายพระยานบารมี เทพเทวานารี ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14วังบาดาล สิ่งหนึ่งประการใด ที่ตัวข้าพเจ้าชื่อและนามสกุลพร้อมและครอบครัว ดูไฟดูไฟ ได้ตั้งใจกระทำ ในครั้งนี้ ขอบารมี ทวยเทพเทวา ทั่วทิศา ทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทั้งสี่ทิศใหญ่ ทั้งแปดทิศย่อย บารมีองค์ปู่นิลกาฬเงินล้าน บารมีแม่ย่ากัญญาวดีเทวีนาคีเงินล้าน บารมีมหาราช ทั้งสี่พระองค์ บารมีเทพพยดาเจ้า ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14วังบาดาล ได้โปรด รับรู้ ที่ตัวข้าพเจ้าชื่อนามสกุลและครอบครัว นำโดยทีมงาน ไม้เอกนาคา29เลคณะลูกเพจทุกท่านทุกคน ที่มาร่วมในพิธีวันนี้ หรือส่งใจ ร่วมปัจจัย มาในครั้งนี้ ขอผลบุญ จงบังเกิด แก่ตัวข้าพเจ้าชื่อนามสกุลและครอบครัว นับตั้งแต่วินาทีนี้ ให้มั่งมีสีสุข มีโชคมีลาภ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใด ให้สมปรารถนา นับตั้งแต่วินาทีนี้ คำว่าเจ็บ คำว่าจน อย่าได้บังเกิดมี แก่ตัวข้าพเจ้าชื่อและนามสกุลพร้อมครอบครัว อีกคณะไม้เอกนาคา29และคณะลูกเพจทุกคนทุกท่าน ให้ร่ำรวยหมังหมังเฮงเฮงสามตัวตรงๆนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดสาธุสาธุสาธุ
ถ่ายกับนางรำ